ไหนเปิดเบาะดิ เอาอะไรมา
นี่เหรอโชว์
เนี่ยกระโชว์ด้วย โอ้โห กระปุกออมสินเอามาทำไมเนี่ย
ความโฉ ไม่มี
โอ้โห ฟังเสียง ของจริง
เหรียญห้าเหรียญสิบไปนั้นแหละ เขามีตังค์มา
อุ้ย ก็สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับผมวันนี้ ผมว่าต้องเดินทางไปอ่า สวนผึ้งนะครับผม ก็ตอนนี้เวลาประมาณตีสี่สี่สิบกว่า ก็ นัดกับเพื่อนไว้นะระหว่างทางเพื่อนเพื่อนขี่ไปก่อนละ ก็วันนี้จะไปสวนผึ้งนะครับผม ไปสวนผึ้งกัน ไปกันสามคัน เองแม็กสามคัน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เกิดเกิดบ้าอะไรขึ้นมาจู่ๆก็อยากไปกัน คือแบบ เวลานี้คือแบบคนยังไม่ค่อยออกจากบ้านกันอ่ะ ฝั่งฝั่งไปทางนี้แม่งไม่มีคนเลย ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนกันแล้วอ่ะ อ๋อเจอแล้ว โอเคนะครับผมเราก็เจอพวกเขาแล้วไปเลยพี่นำเลย กินพื้นสักร้อยยี่ ตอนเช้า อากาศโคตรหนาวเลย โอ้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 กระเด้งเกิน โอ้โห ท่อนเบลเลอร์เลย <laughs> แล้วกิ้งมาทำไงวะเนี่ย จี๊ดเลยนะ จะแต๋วแตกกันนะกิ้งมานะ สปอตไลท์ต้องมาแหละจ้า สปอตไลท์ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย อ่ะฮะ โอ้โอ้รถกระเด้ง อันนี้ก็วิ่งนายยาวเลยป่ะ ป่ะงั้นก็เข้าในเลย ใช่ใช่พี่ เข้าในเลยใช่ป่ะ โอ้โอ้โดนฝาท่อ
Oh, let's Melbourne Bell. Go.
ถ่ายรูปก่อน งั้นดูคันเร่งนะ นะ มันแบบ มันแบบสามร้อยหกสิบองศารถมันเลยรถมันเลยดูไม่พุ่งไง มันต้องแบบกำแรงๆอ่ะ มันบิดตามมือเลย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยก็ตอนนี้นะครับผม รถมีอาการบิดไม่ออกนะครับผม หมุนหมุนคันเร่งสามร้อยหกสิบองศา
ไม่เคยเลย
ทำไมรถไม่แรงอ่ะ <laughs> มันมันเป็นอย่างนี้เหรอ
แรงว่ะ ถึงว่ามันไม่แรงโอ้โหเหี้ย
เฮ้ยทำไมมันเจียนี้ออกอ่ะ ปกติเขาไม่เจียเขาไม่เจียออกนะ มันเจียออกเฉยเลยเว้ย ก็ว่ามันลื่น แล้วมันมีตัวเกาะ มีผ้าปะเอาผ้ามาเช็ดนะ
โอ้โห มันแท็กเลย
อืม
ผมวิธีแม่งไม่เก่ง
น่าอยู่ข้างในมีห้องน้ำ อ่า อันนี้แย่ๆเข้าไปอะ ตรงไหนข้างหน้านะ <laughs> อยู่นู่นแล้วล้างเลยก็ได้ ไหนเปิดเบาะดิ เอาอะไรมา
เนี่ยเคย
มีอะไรกับโชว์ด้วย โอ้โห กระปุกออมสินเอามาทำไมเนี่ย
ความเฉย ไม่มี
โอ้โห อุปกรณ์เสริม โอ้โห
อุปกรณ์ออกทริป
ฟังทิป ฟังเสียง ของจริง
เหรียญห้าเหรียญสิบไปนั้นแหละ ตอนมีตังค์มา
อุ้ย
ดีนะ อย่างนี้ มันหลวมหน่อยเป๋ามันหลวม
อ๋อ
ไม่ถือ ร่วงอย่างนี้ตาตายนะ
ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ขี่รถมา สักพักแล้วตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วครับผม เราออกจากบ้านมาตั้งแต่ประมาณ ตีห้า ตอนนี้ก็ชั่วโมงแล้วขี่รถ ก็ตอนนี้เราก็ เข้าสู่จังหวัดราชบุรีนะครับผม เมื่อกี้เห็นเห็นป้ายอยู่ตรงราชบุรี ก็ขี่ด้วยความเร็วประมาณร้อยร้อยยี่ รถน้อยๆก็ร้อยยี่ร้อยสามประมาณนี้นะฮะ ขี่เรื่อยๆจากน้ำมันเต็มถังตอนนี้ก็เหลือลดไปขีดหนึ่งละ จุดหมายปลายทางก็อยู่ที่ สวนผึ้งนะฮะ สวนผึ้งแต่ผมไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรผมผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะผมไม่เคยไปอ่ะ อันนี้นะป้าย ป้ายที่เที่ยวต่างๆนะฮะ นี่ อืม ก็ตอนนี้นะครับผม เราก็ เข้ามาในหมู่บ้านนะแต่ก็ยังอยู่ในแถวลาดลีอยู่นะครับ ในหมู่บ้าน ผมว่าโหที่นี่แม่ง คือเข้ามาแล้วคือแบบบรรยากาศเหมือนแบบว่า สมัยเด็กๆอ่ะ คือหมู่บ้านเล็กๆอะไรเงี้ย มีทุ่งนาล้อมรอบบ้านเนี่ย คือแบบบรรยากาศแม่ง มันชวนชวนคิดถึงแบบตอนสมัยเด็กๆอ่ะเลยเห็นปะ ทุ่งนาอะไรเงี้ย เมื่อกี้ก็เห็นเอ่อ เห็นคนเอ่อผู้สูงอายุนะ ก็ มายืนรอหน้าบ้านกันใส่บาตรกันนะฮะ คือภาพบรรยากาศอย่างเงี้ยคือ ผมผมผมไม่ได้เห็นแบบ แปดเก้าปีแล้วอะ ถ้าเกิดไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ คือขี่แบบชิลๆดูทุ่งนาข้างทางอะไรเงี้ยดูนะ เขียวเลย สวยมาก ก็เข้ามาในเขตหมู่บ้านนะ เราก็ขี่รถชิวๆกัน อ่า คือแบบ แค่มาขี่รถเล่นแค่นี้ก็พอพอพอใจแล้วอ่ะ เออ จริงๆนะ แค่มาขี่แค่นี้พอใจละ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีอะไรแบบแบบเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ย แค่แค่ขี่รถผ่านอะไรเงี้ย แล้วดูข้างทางอ่ะ โอ้สมองแม่งปลอดโปร่งมากเลย ตอนนี้ก็ หกโมงยี่สิบห้านาทีนะครับผม เช้าเช้าเลย ดูโหทุ่งนา ต้นข้าวกำลังขึ้นอ่ะกำลังแบบ เขียวแบบเขียวสวยเลยอ่ะ โอ้โห ข้างๆนู้นก็เป็นภูเขานะฮะ โอ้ ไม่รู้จะสรรหาคำคำมาพูดอะไรละคือแบบแม่งสวยจริงๆอ่ะ คือเราไม่ได้เราไม่ได้เจอแบบบรรยากาศแบบนี้แบบหลายปีมากอ่ะ คนปั่นจักรยานด้วย คือบรรยากาศมันดีจริงๆ แถวนี้